And it's not a starry sky, my baby.
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the tree. Blue Ridge Mountains,
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงตลาดสดบ้านกาดอุ้ยคำแล้วนะคะ ไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
Life is old there, older than the
ตลาดสดบ้านกาดอุ้ยคำนะคะ ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอสันป่าตอง และอำเภอแม่วาง เราจะซื้อวัตถุดิบเพื่อไปทำหมูกระทะกินกันในตอนเย็นกันค่ะ
เอาไม้หนึ่งครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดบ้านกาดนะคะ นี่ได้ข้าวโพดแล้วเราจะไปซื้ออะไรกันมิลาน พวกเต้าหู้เห็ด ลูกชิ้น ไปเลย นี่เราก็จะมาซื้อร้านนี้นะคะ มีเต้าหู้แล้วจะซื้ออะไรอีก แล้วก็มีไส้กรอกจะซื้ออย่างละครึ่ง ขอป้าเขาซื้ออย่างละครึ่งโลนะคะ จะได้ประหยัดงบ ใช่
นี้เรามารีวิวไข่ปิ้งตลาดสดบ้านกาดอุ้ยคำกันนะครับ โอ้โห ดูน่ากินมาก
กูนึกว่าไล่สดไข่ขาว
อร่อยอ๋อไม่บอกล่ะ
Growing like a breeze, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home.
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มารีวิวห้องพักผู้ชายของ Safe House Farm กันนะครับ ก็โห ห้องกว้างมากเลย อารมณ์เป็นเหมือนห้องใต้บันไดในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะมีหนึ่งเตียง เดี๋ยวผมจะทดสอบความนุ่มให้ดูกันหนึ่งสองสามสุดยอด
ที่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือผาช่อ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วาง ผาช่อเกิดจากการแปรสันฐานของธรณี มีความสูงมากถึง 30 เมตรเลยทีเดียว มีลักษณะคล้ายแกรนด์แคนยอน เลยรู้จักผาช่อในชื่อแกรนด์แคนยอนเมืองไทยนั่นเองค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ผาแช่ ผาช่อ เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจธรรมชาติกันดูนะครับ แล้วเราก็จะไปดูกันว่าเราจะยากเมนแสนเข็ญ
<laughs>
อยู่ที่ใคร ส่งอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเรา
คือตำแหน่งที่เราอยู่นะครับก็คือเป็นผาช่อซึ่งเกิดจากการสะสมของตะกอนบริเวณแอ่งแม่น้ำ แล้วก็เลยเกิดเป็นลวดลายบนผิวดินให้เราเห็นเป็นผาช่อ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูของจริงกันนะคะ
ใช่
ไปกันเล
ใช่ใช่
เพื่อนร่วมทริปของผมเริ่มเหนื่อย เขามีอาการอ่อนล้า สังเกตได้จากหน้าตาของเขา และเสียงลมหายใจ เสียงหายใจเขาเริ่มแผ่วเบา เหมือนคนขาดอากาศหายใจ ซึ่งผมคิดว่าเขาจะไปรอดกับผมในทริปนี้ ไปกันต่อ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ผาช่อแล้วก็คือด้านหลังเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ไปกันเลย
ฉันอดทนต่อไปอย่างไรไหว ใบหน้าฉันเริ่มจะแดง ใจเต้นแรงแทบเป็นแทบตาย คนที่เห็นใครจะอดใจไว้รู้ตัวก็รักเธอเข้าไปแล้วไง เธอคือลมเย็นๆที่มาดับคลายร้อนให้เตียงและหมอนในตอนที่อ่อนเพลีย
ตอนนี้นะครับเราก็ได้กลับมาถึงจุด checkpoint ของเราที่ด้านบนแล้วนะครับ ดูหน้าตาของทุกคนนะครับโอ้มีความสุขนะฮะ อันนี้หิวน้ำนะฮะหิวน้ำ เย่
ครับเบเบ
เบเบ
แค่นี้เบเบครับผม
ขอหนักกว่านี้ครับ ขอหนักกว่านี้
โอ้ขอหนักกว่านี้จริงๆครับ ใช่ไหมครับพี่หมี
ใช่ค่ะ
ใช่คำเราไม่ได้หรอกเนาะ
โอ้ยคีมิโนโตดิโกนินะ
ใครจะอย่าหึงสิครับใครจะ
อย่าหึงครับอย่าหึงอย่าหึง
พอเราขึ้นมาจากผาช่อนะคะ แล้วก็มานั่งเล่นกันสักครู่เพื่อเดินทางไปกันต่อค่ะ
1 2 3 ใจเย็นก่อน ร้องไปว่า น้อยเธอมีฉันอยู่
ตอนนี้ก็ถึงอ่างเก็บน้ำโป่งจ้อแล้ว เย้
พอกลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ พวกเราก็ช่วยกันเตรียมของเพื่อทำหมูกระทะกินกันในตอนเย็น Enjoy eating ครับ
รีวิวครับรีวิวครับ โอ้โหหมู
เป็นไงคะ
อร่อย
เมื่อไรที่พอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน
เธอเท่านั้นฉันสนใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมิน
คุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง
วันที่2เราก็จะเดินทางกันต่อ แต่เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดก็คือ
มื้อนี้อร่อยเลย
เธอคือคนคนนั้นที่อยู่คู่เคียงข้างกันแค่มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอ
ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เติมพลังแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพวกเรานะครับก็จะเดินทางไปวัดถ้ำนะครับ
จะเกิดใหม่ครั้งใดขอให้เธอได้เป็นขวัญใจ จับมือกันไปงานวัดเมื่อไรฉันจะไปกราบภาวนา All I do for you everything that I should do หากเธออยากกินขนมสายไหมฉันจะไปปั่นมันขึ้นมาให้คุณ
โอ้โห
You, if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. Don't need to be fair. I want you.
จากวัดถ้ำดอนโตนนะครับเราก็มาเจอกับชาวบ้านที่กำลังปลูกข้าวนะครับ เราก็เลย ขอ
ดำนา
มาดำนาด้วยกันนะครับ วิธีนะเมื่อกี้ acting วิธีการทำนะครับก็คือ หยิบต้นกล้ามาประมาณเท่านี้ แล้วก็ เสียบลงไป แบบนี้เลย แล้วก็ทำเรื่อยๆนะครับ จนสุดโน่นเลยนะครับ แล้วเรามาดูผลกันอีกทีตอนเดือนตุลาคมนะครับผม
Back to the ground, 'cause girl, you look fine as hell.
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ น้ำตกแม่สปอก
ครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำตกแม่สป๊อกนะครับ ดูโห นี่นะครับคือน้ำตกที่สวยงามมากเลย
And bring all the chances to hear the time.
Pray for you all the time. If I could be by your side.
สนุกสนานจนจุใจแล้วได้เวลาพักผ่อน เรากำลังเดินทางไปยังที่พักใหม่ของเรา จะสวยงามแค่ไหนรอรับชมได้เลย
Face, we just smiled. We already know that we'll be together. We'll be together. How can my day be bad when I'm with you? You're the only one who makes me.
ตอนนี้ครับพวกเราก็มาถึงเลยเฉยกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูที่พักกันนะคะ ไปกันเลย
So how can my day be bad? It's a day for you. Oh baby. Coffee in the morning, you and the sun. There's a brown hue in your eyes. How pretty it is. I think I'm in love. Oh.
ระหว่างที่เราเพิ่งตื่นเราทำอะไรครับ เพิ่นกินมา
ได้เวลาโชว์ฝีมือของเชฟตัวจริงแล้ว มาอยู่ที่พักใหม่พวกเราก็ต้องทำกับข้าวกินเองทุกมื้อ จะน่ากินแค่ไหนไปดู
หลังจากที่เราได้ทำอาหารกันเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็นี่เลยหน้าตาของอาหารทั้งหมดนะครับ ก็จะมีหมูสามชั้นกระเทียมกะเพราต้มยำนะครับแล้วก็มีหมูสามชั้นน้ำปลาแล้วก็ไข่เจียวครับเย้
ระหว่างที่เราเพิ่งตื่นเราทำอะไรครับ เพิ่นกินมา
ได้เวลาโชว์ฝีมือของเชฟตัวจริงแล้ว มาอยู่ที่พักใหม่พวกเราก็ต้องทำกับข้าวกินเองทุกมื้อ จะน่ากินแค่ไหนไปดู
หลังจากที่เราได้ทำอาหารกันเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็นี่เลยหน้าตาของอาหารทั้งหมดนะครับ ก็จะมีหมูสามชั้นกระเทียมกะเพราต้มยำนะครับแล้วก็มีหมูสามชั้นน้ำปลาแล้วก็ไข่เจียวครับเย้
ระหว่างที่เราเพิ่งตื่นเราทำอะไรครับ เพิ่นกินมา
ได้เวลาโชว์ฝีมือของเชฟตัวจริงแล้ว มาอยู่ที่พักใหม่พวกเราก็ต้องทำกับข้าวกินเองทุกมื้อ จะน่ากินแค่ไหนไปดู
หลังจากที่เราได้ทำอาหารกันเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็นี่เลยหน้าตาของอาหารทั้งหมดนะครับ ก็จะมีหมูสามชั้นกระเทียมกะเพราต้มยำนะครับแล้วก็มีหมูสามชั้นน้ำปลาแล้วก็ไข่เจียวครับเย้
ข้าวด้วย
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตื่นเช้ามาแล้ว
เชฟเฟรมนะครับผัดข้าวผัดจนตะหลิวหลุด หลุดคาหม้อเลยครับโอ้โห ยอมนะครับ รับประกันความอร่อย ครับตอนนี้นะครับเราก็จะออกจากที่พักแล้วนะครับ ทุกคนก็กำลังเร่งเก็บของกันอยู่นะครับ ดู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  เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
เราสบายมากเลยค่ะ ที่นอนสะอาดมาก เป็นยังไงคะเมื่อคืนหลับสบายไหม
สบายค่ะ
เป็นยังไงคะ
เจ็บคอครับเมื่อคืนมัวแต่นินทาครับ
<laughs> บาหานี่ เย้รถเราก็พร้อมแล้วนะคะ
เฮ้ ปิกแล้วปิกแล้วปิกแล้วได้กลับแล้ว
พี่บินมาแล้วอ่ะแค่มารวยอ่ะมาแล้วอ่ะ พวกพี่มาแล้วเอามาจากบางกรวยขอเบอร์ได้ไหมอ่ะ สาวๆสวยๆถ้าอยากจะอมพี่ไหมอ่ะ อีลุงตุงนังถ้านุ่งทรงถวยมาเอ็กกันไหมอ่ะ พี่มาสามคนแต่ไม่ใช่เป็นออฟไออ่ะนี่ก็สองคนฟิลไลฟ์กอล์ฟไหมฟังเพลงสองแล้วแต่ไม่ใช่คนสองใจอ่ะแบบอย่างพี่ชอบกินขนมไทยพี่เด็กบางแบบไม่ใช่เศรษฐีดูไบอ่ะ